สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูกรีดยางกลางวันกันนะ ตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงละ อีกสองต้นสุดท้ายครับ กรีดให้ดู นี่ครับ ยางออกดีอยู่นะ มาแล้ว เดี๋ยวไปดูอีกต้นครับ ผมใช้กล้องหน้าถ่ายนะครับ นี่ยางออกดีนะครับ ไหลดีอยู่ กรีดแต่เช้าแหละครับ แต่ว่ามันเป็นสองต้นสุดท้ายไง ก็เลยถ่ายให้ดู